สวัสดีครับวันนี้ วันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับต้นฮวงหัวลี่นะที่ ได้ดูแลมานะระยะเวลาก็เข้าเดือนที่ห้านะครับแต่ก็เป็นที่น่าพอใจนะ ดูแลไม่ค่อยดีนะครับถ้าดูแลดีๆมันจะโตไวเกินนะครับ ตอนนี้ที่ก็ยังไม่พร้อมที่จะปลูกแต่ก็ ยินดี ดีใจกับเขานะที่เขาโตวันโตคืนอย่างนี้นะครับ ต้นที่สูงก็สูงมากแล้วนะครับ สูงกว่าต้นมะปรางที่เขาปลูกมาหลายปีนะครับ โรคนี้เพิ่งอนุบาลได้ไม่นานนะครับ